สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆไปดูการปักชำผักปลัง มี 2 แบบที่ผมทำนะครับ แบบที่ 1 คือการปักชำแบบควบแน่นอยู่ในดิน แบบที่ 2 คือการปักชำแบบอยู่ในน้ำ เอาไปปักในน้ำเลย 2 แบบ แบบไหนที่มันจะได้ผลเร็วที่สุด ไปดูด้วยกันเลยครับ นี่ก็เป็นต้นผักปลังนะครับ ที่ผมซื้อมาจากที่ตลาดตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ รู้สึกว่าจะค่อนข้างที่จะเหี่ยวแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่านานตั้งแต่เมื่อเช้า เราจะมาปักชำผักปังด้วยกันนะครับ นี่ อันนี้เป็นดินปลูกนะครับ ที่ผมใส่ลงไปในเป็นขวดน้ำนะครับ แต่ว่าผมตัดออกนะครับ นี่เป็นขวดน้ำที่ผมตัดออก วันนี้เราจะมาปักชำด้วยกัน ลองดูนะครับ ผมจะใช้เนี่ยแหละครับ ไม้แหลมๆแทงลงไปก่อน แทงนำลงไปก่อนนะครับ แล้วก็จะเอาผักปังนี่แหละครับ เสียบลงไป แต่ว่าผมจะตัดใบมันออกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบลงไปเลยนะครับ โดยไม่ใช้น้ำยาเร่งรากอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เสียบลงไปเลย นี่ กดนิดหน่อย แล้วก็ 1 ขวดนะครับ ผมจะใช้สักประมาณ 3 กิ่งนะครับ อันนี้เป็นยอดเลยนะครับ ยอดผักปังเลยนะครับ นี่ตัดออกนิดหน่อยก่อน ให้เหลือประมาณนี่แหละครับ ยอดเล็กๆก็พอ ใช้ไม้นำลงไปก่อนนะครับ ผมเสียบผิดทาง <laughs> นี่ต้องเสียบทางนี้ นี่นะครับ แล้วก็ปักลงไปเลย เสร็จแล้วทั้ง 3 ขวดนะครับ หลังจากนี้ผมก็จะใส่ถุงพลาสติกนะครับ เป็นถุงใสนะครับ แบบนี้ครับ เพื่อที่จะเป็นการปักชำแบบควบแน่นนะครับ นี่เราก็รวบเลยนะครับ รวบยอดเขาเลย ให้เขาขดอยู่ในถุงนี่นะครับ ให้เขาขดอยู่ในถุงก็พอนะครับ เสร็จแล้วก็จะใช้หนังยางนะครับ รัดเอาไว้เป็นการควบแน่นนะครับ ไม่ให้อากาศเข้านะครับ แบบนี้นะครับ คราวนี้อีก 2 ขวดนี้นะครับ ผมก็จะทำเหมือนกัน เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วทั้ง 3 ขวดนะครับ เสร็จเรียบร้อยทั้ง 3 ขวดที่เหลือตรงนี้นะครับ ผมก็จะลองดูนะครับว่า เอาลงไปในน้ำเนี่ยมันจะเป็นยังไง นี่นะครับ ลองดูนะครับ ผมก็จะตัดใบเหมือนกัน แต่ว่าจะยังไม่ควบแน่นนะครับ ตัดใบเขาทิ้งเหมือนกันนะครับ อันนี้รู้สึกเหี่ยวเต็มที่นะครับ <laughs> 3 กิ่งนี้ผมจะลองดูนะครับ โดยที่ผมจะไม่ เด็ดใบเลยนะครับเนี่ยนะครับ 3 กิ่ง นอกนั้นผมก็จะตัดใบนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้เราจะมารอลุ้นกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง 10 วันผ่านไปนะครับ จริงๆแล้วรากเขาเกิดตั้งแต่วันที่ 6 นะครับ แต่ผมก็รอให้มันรากเยอะๆหน่อย เพื่อที่จะให้พี่ๆเกษตรกรได้ดูกันนะครับ เรามาดู 3 กิ่งแรกก่อนนะครับ ที่ผมไม่ได้ ตัดใบนะครับ นี่ 3 กิ่งนี้นะครับ ที่ผมไม่ได้ตัดใบ รากเขาขึ้นเพียบเลยครับ โอ้โห รากพันกันนัวเนียเลยนะฮะ <laughs> อ่ะ ดึงมาทั้งหมดเลยดีกว่า นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น 3 กิ่งที่ผมไม่ได้ตัดใบ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็น กิ่งที่ผมตัดใบดูรากเขาครับ เพียบเลยนะครับ ตอนนี้พันกันนัวเนียเลย ดูนะครับ เห็นไหมครับ สุดยอดครับ ปักชำในน้ำถือว่าโอเคนะครับ คราวนี้เรามาลุ้นกันที่เราปักชำเป็นการปักชำแบบควบแน่นนะครับ นี่เลย เราถอด หนังยางออกก่อนนะครับ แล้วค่อยถอด ถุงออกนะครับ ที่เป็นถุงพลาสติก ดูนะครับ โอ้โห ใบเขายังสดอยู่นะครับ แต่ใบเขาจะงอ เพราะว่า ผมยัดลงไปในถุงนะครับ มันก็เลยงอ มีดอกด้วยนะครับ นี่ครับมีดอกด้วย คราวนี้เราจะมาดูว่า รากเขาจะเป็นยังไงนะครับ โอ้ นี่นะครับ รากขึ้นเพียบเหมือนกันครับ รากขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่ว่ารากเขาเนี่ยจะน้อยกว่าที่ปักชำในน้ำนะครับ แล้วก็วิธีการทำ ปักชำในน้ำง่ายกว่าครับ โอเค คราวนี้ผมก็จะไปหาที่ปลูกนะครับ จะเอาไปลงดินนะครับ สรุปแล้วก็คือเนี่ยนะครับ การปักชำในน้ำจะง่ายกว่าครับ แล้วก็ดูครับได้ผลดีด้วยรากเยอะแบบนี้เลยนะครับ ขอบคุณพี่ๆเกษตรกรทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าพี่ๆเกษตรกรคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ